สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนรับหมวกแก๊ปที่มีโลโก้ Roblox อยู่ตรงกลางตามรูปนะครับผม ซึ่งวิธีการรับก็คือให้ทุกคนเก็บโทเค็นที่เป็นรูปไอคอน Roblox สี่อันนะผมนี่ตรงอันอันนี้ผมสามารถเดินตามเลยนะ มันจะมีลูกศรชี้อยู่เห็นไหมครับผมเนี่ยเราก็สามารถเดินตามลูกศรไปได้เลยเนาะตอนนี้ผมได้หนึ่งอันแล้วนะผมตรงมุมบนขวานะครับ ให้เก็บทั้งหมดสี่อันเนาะแล้วก็จะสามารถรับหมวกแก๊ปนี้ได้ผม อ่า นี่เป็นไอเทมของฟรีผมนี่ประมาณนี้เนาะ เราไม่ต้องไปสนมัน เรา แล้วอีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่ามันเดินยากมากเลยทุกคน คือแบบนี้มันเดินยากมากเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นี่แล้วก็มากดรับตรงนี้นะจากนั้นเราก็ไปต่อครับผม นี่ได้ไปแล้วสองอันนะครับ แล้วก็เดินตามลูกศรไปเลย ง่ายๆ เก็บโทเค็นให้ครบสี่อัน ส่วนลิ้งแมปอยู่ใต้คลิปนี้นะผม ลิ้งแมปอยู่ใต้คลิปแล้วก็ในคอมเมนต์เนาะ อันนี้เป็นแมปของทาง Roblox นะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นแมปไปทำอะไรเหมือนกัน โอเค แล้วชิ้นที่สามตรงนี้ เดินตามลูกศรมาเลยเนาะ อ่าได้สามแล้ว ชิ้นที่สี่อยู่ตรงนี้ผม ไหนไหนชิ้นที่สี่เนี่ยผมเห็นไหมมันเดินยากมากทุกคน คือผมก็ไม่รู้ว่าผมไปกดอะไรเข้านะ มันเดินยากมากเลย ก็เหมือนกับว่าปุ่มเดินกับปุ่มมุมมองมันติดกันอะ ผมเลยเดินไม่ไปเลยอะ อาจจะเป็นอุปสรรคนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร นี่ผมได้ร้อยไปแล้ว ได้รับเหรียญตาแล้วผมเรียบร้อย ประมาณนี้เนาะ ง่ายๆ เดี๋ยวเราจะไปรับไปเลยเนาะ นี่ผมลักษณะโดยรวมจะเป็นประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปดูตอนใส่เขาจะเป็นยังไงเนาะ อ่า นี่ผม เป็นหมวกแก๊ปที่แบบว่ามีนี่อยู่นะโด่งๆหน่อย ประมาณนี้ผมหน้าหลังบน ตอนใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วมาเจอคลิปหน้า บ๊ายบายผมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้ไม่พลาด UGC ครั้งหน้า บ๊ายบาย